ไส้กรอกค็อกเทลโอ้โธ่เป็นตะดังโดงแถลูกกินอาหารเบรคฟาสต์ฝรั่งนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานก็คือจำปนอยู่ลูกแปดนาฬิกาแล้วครับคุณผู้ชมแปดนาฬิกาตะแหลงแต่งแต่งรีบมาเล่าเรียนตะแหลงแต่งแต่ง
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมมานั่งรอแม่กับลูกนะครับพาลูกไปซื้อขนมอยู่ในบ้านทุกเช้านะครับผมเดี๋ยวรอเพิ่นมาก่อน
มาแล้วมาแล้วพอได้อะไรมาลูกเข้าทางด่วนว้าวอ้าวพอขาขาลูกขาลูก
สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ที่ลูกอรุณสวัสดิ์ทุกคน
อรุณสวัสดีครับทุกคน
อรุณสวัสดีครับทุกคนวันนี้น้องพอได้อะไรมาบ้างครับไปซื้ออะไรบ้างลูกเมื่อกี้
ได้ขนม
ไหนไหนเอามาให้ทุกคนดูที่ลูกน่ากินไหม
น่ากิน
พอซื้อมาจากไหนครับ
รู้มาจากบ้านพี่กิ
บ้านยายกีดอยู่ในบ้านนะครับคุณผู้ชมเพิ่นขายอาหารเช้านะครับไปทุกเช้านะครับคุณผู้ชมวันนี้เรียนอะไรนะลูกวันนี้พอจะเรียนอะไรนะครับ
เรียนว่ายน้ำ
มาว่ายน้ำเก่งยังว่ายได้ยังลูก
ได้แล้ว
ว่ายได้แล้วว่ายเก่งไหม
จริง
ทำยังไงว่ายน้ำทำยังไงลูก
สวัสดีครับทุกคน
ไม่ว่ายน้ำยังสวัสดีครับทุกคนเอาหมวกว่ายน้ำด้วยลูกพอดพอดหมวกว่ายน้ำไปด้วยครับ
โรงเรียนพอดก็ห่างจากบ้านประมาณเก้ากิโลนะครับ
โอนตินอยู่นี่
แม่อันนี้พ่อจะเอาไปกินที่โรงเรียน
เข้ามาลูก
แม่อันอันนี้เอาไปกินที่บ้าน
อืมเอาวาง
วางไว้แม่ต้องเอาลงด้วยนะ
เอาลงด้วยลูกเอาลงไปแช่ตู้เย็นไว้
นมเมียง ได้อะไรมาแม่
ใส่เกลือ
ว้าย คืออะไรแม่
ที่ในค็อกเทล
ฮอทดอกเหรอ
ไส้กรอกค็อกเทลเล็ก
ไส้กรอกค็อกเทลโอ้โธ่เป็นตะดังโดงแถลูก
กินอาหารเบรคฟาสต์ฝรั่งนะครับคุณผู้ชมเช้านี้
เมื่อวานก็คือจำปนอยู่ลูก
ๆก็คือเปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง
ก็เปลี่ยนบ้างนะจะได้กินได้ทุกอย่างแปดนาฬิกาแล้วครับคุณผู้ชมแปดนาฬิกาตะแหลงแต่งแต่งรีบมาเล่าเรียนตะแหลงแต่งแต่งใจยังหมุนเวียนแงดถึงเรียนสับสนตะแหลงแต่งแต่งชอบคิดกังวลตะแหลงแต่งแต่งไม่พ้นเรื่องเธอตะแหลงแต่งแต่งนี่ไงเพื่อนเกลอเกลอรูปเธอแฟนฉันตะดันตะดันดันรูปเธอแฟนฉันนะครับบ่แม่นลูกเธอเลยครับคุณผู้ชมถ้าลูกเธอแฟนฉันนี่ก็คือแสดงว่าเธอนั่นคือแม่เฒ่าผมนะครับคุณผู้ชมถึงโรงเรียนแล้วครับบ๊ายบายทุกคนก่อนลูกบ๊ายบายครับโอ้ยบ๊ายบายกับมองกล้องในเถอะลูกเอ้ย
ตังออมยี่สิบบาทใส่ในกระเป๋าแล้วนะลูก โอเคไหมดูยัง ตังออมนะอย่าลืม บอกคุณครูด้วยนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับภารกิจประจำวันของผมนะครับส่งลูกไปโรงเรียนก็กลับไปตัดต่อคลิปอัดคลิปแล้วก็วันนี้ก็จะรีวิวพินส่งนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับผม